สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนและ เอฟ ซี ของลุงพลทุกท่านนะครับ วันนี้เราคงจะเห็นข่าวในโซเชียลนะครับ ลุงพล เจอศึกหนักจริงๆครับ ผมมองแล้วว่า ลุงพลต้องต้องต่อสู้อีกนาน นะครับ แต่ก็ยังดี ที่ยังมีทนายสินธา เข้ามาช่วย นะครับ เข้ามาดู คดีของลุงพล คนรักมาก ก็มีคนเกลียดมากนะครับ นะลุงพลก็อยู่ใน ในนั้นนะครับ มีคนรักแกมากก็ต้องมีคนเกลียดแกมาก นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าลุงพล ก็ยังเจอวิบากกรรม อีกนาน ผมเองก็เป็น เอฟ ซี ของลุงพล แต่ผมยังไม่มีรายได้จาก YouTube นะครับ แต่ผมพยายามทำคลิป ที่จะเข้าไปดูและเข้าไปกด Subscribe เข้าไปกดแชร์ นะครับ กดไลค์ให้กับผม ไม่เป็นไรครับ ความตั้งใจ ที่จะช่วยเหลือลุงพล นะครับ เพราะผมมองดูดูแล้วนะครับ คดี ของลุงพล นะครับ ลุงพลถือว่ายังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่ แต่ก็ยังต่อสู้กันอีกนาน เมื่อกระแสสังคม อยากถามว่าใครฆ่าน้องชมพู่ เราก็จะเห็นได้ว่าลุงพลก็เตรียมความพร้อมเพื่อไม่ประมาท ลุงพลก็ ก็ ใช้บริการ ในความช่วยเหลือจาก
ไม่ได้นะคะวันนี้มีความเคลื่อนไหวก็คือทนายสิทธานั่นเอง
ทนายสินธา
เชื่อไหมว่าจนถึงวันนี้นะทนายสิทธายังบอกว่า
และผมก็เชื่อว่าความดีของลุงพล ชนะ
ขอตรวจสอบก่อนว่าจะรับทำคดีให้ลุงพลไหม
จะชนะอุปสรรคต่างๆได้
อ้าวแต่นี่เดิน
ค่ะ
ด้วยความดีของแก
ทางมาจนเกือบจะถึงบ้า
เออ
แกเป็นคนดี
นกกอกแล้วนะฮะถึงสกลนคร
ก็เขาบอกว่า
นะครับคิดดีทำ
แล้วนะ
เขายังเข้าพื้นที่ไม่
ดี
อ
ได้ต้อง
นะครับ
า
กักตัวไง
แกก็ต้อง
อ๋อ
สุดท้ายก็คือยังไม่ได้เข้าพื้นที่ไปที่บ้านของลุงพล
พ้นภัย คนดีเท่านั้นแหละครับที่จะพ้นภัย
ใช่
แล้วก็พูดว่าขอตรวจสอบก่อนว่าจะทำคดีไหมเหตุผลเพราะว่ายังเข้าพื้นที่ไม่ได้
จากมือมาร นะครับ เราไม่รู้ว่าใครเป็นมือมาร แต่ผม
อืม
อ๋อ
มองดูแล้วว่า
ถ้าเกิดว่าจนกระทั่งเดือนหน้าอีกเดือนสองเดือนเนี่ย
ลุงพล
อืม
ถ้าเกิดทนายตั้มยังเข้าบ้านกกอกไม่ได้ก็จะยังไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่าเนี่ยฮะ
จะต้องต่อสู้ กับวิบากกรรมนี้อีก นานครับ
ไม่รู้สิแต่ว่าเขาพูดถึงพยานปากสำคัญด้วยนะ
ฉะนั้น เราเอง
อืม
จะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
คือใช้คำว่าขอตรวจสอบก่อนว่าจะรับคดีไหมแต่บอกว่าคดีของลุงพลที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เนี่ย
ถึงจะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว และเป็นเอฟซี ของลุงพล
มีพยานปากสำคัญ
ต้องร่วมด้วยช่วยกันครับ
ที่รู้ไทม์ไลน์ของลุงพล
นะครับ ถ้า
เป็นคนที่อยู่ในสำนวนอยู่แล้ว
มีแม่ตา
อืม
แต่ไม่มั่นใจว่าตำรวจจะให้ความสำคัญกับพยานคนนี้ไหม
ก็เข้าไปกด Subscribe นะครับ กดแชร์
เอ้าบ้านกกอกนี่นักข่าวลงพื้นที่ไปทำข่าวมานี่เท่าไหร่อ่ะแปดเก้าเดือนแล้วอ่ะ
กดไลค์ให้ผมด้วย นะครับ ในวิดีโอคลิปนี้ เพื่อจะได้
อืมใช่ค่ะ
ผ่านกฎของ YouTube กฎใหม่ นะครับ เพื่อจะได้รายได้สร้างรายได้กับ YouTube เพื่อจะนำเงินนั้นมาสะสม กับ เอฟ ซี ทุกๆทุกท่าน หรือ youtuber ที่มีจิตใจดี ที่จะช่วยเหลือลุงพล ผสมเล็กผสมน้อยครับ สะสมกันครับ นะผมมีรายได้ สี่ห้าพัน อ่าผมก็เอาไปช่วยกันสะสม ช่วยเหลือลุงพลโดยการประกันตัว นะครับหรือจะเป็นค่าใช้จ่ายของทนาย นะครับ อาชีพทนายก็ต้องต้องอย่างนี้แหละครับอาชีพทนาย เขาทำงานว่าจ้างนะครับเขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขา นะครับเขาก็ต้องทำมาหากิน แต่จิตใจของเขานั้นน่ะประเสริฐยิ่งนะครับทนายตั้ม ทนายสินธา กระโดดเข้ามาช่วยเหลือลุงพลเลยครับ มาเป็นทนายให้กับลุงพล แต่ท่านต้องขอเวลา นะครับ ขอเวลาภารกิจนี้ และขอเวลาดู พื้นที่บริเวณบ้านกกกอก นะครับ ของคดีน้องชมพู่ นะครับมันเกิดขึ้นมา นานแล้วเป็นปีแล้วนะครับ ยังจับ ยังจับผู้ต้องหาหรือฆาตกรไม่ได้ นะทุกคนก็อยากจะรู้ใครฆ่าน้องชมพู่ แต่ผมไม่อยากเอ่ยถึงมัน นะครับก็ให้พวกเรา เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับเพื่อผมจะได้ผ่าน นะครับ กฎของ YouTube เพื่อจะได้นำเงินของ YouTube สร้างรายได้ นำเงินมา สะสม นะครับมารวมกันช่วยเหลือกันคนละนิดคนละหน่อยใครมีพันก็ชวนพันใครมีห้าร้อยใครสี่ร้อย ก็ช่วยกันไปครับเองก็อยากจะ ขอความกรุณา เอฟ ซี ของลุงพล จงช่วยเข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้ให้ผมมากๆเยอะๆ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อผมจะได้ผ่านกฎของ YouTube เพื่อสร้างรายได้ นำเงินส่วนนั้น มาช่วยสะสม นะครับเพื่อช่วยเหลือลุงพลในการประกันตัว หรือช่วยเหลือซึ่งค่าใช้จ่ายของทนาย นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ของลุงพล จะมีความเมตตากับผม ที่เป็นสมาชิกใหม่ นะครับเป็นน้องใหม่ ใน YouTube และคลิป YouTube นี้ เพื่อ ที่จะไป ให้ผ่านกฎ ของ YouTube สร้างรายได้ที่ได้จาก YouTube มาสะสมเพื่อประกันตัวและจ้าง ค่าใช้จ่ายของทนาย นะครับช่วยเหลือลุงพลอีกนิดนึง มันอีกไกลครับผมมองดูแล้วอีกยาวนาน นะครับมหากาพย์ บ้านกกอกเนี้ยยังยังไม่จบสิ้นครับ ตราบใดยังมีคน ที่ ต้องการ ให้ลุงพล ติดคุก ไม่ชอบหน้าไม่ชอบขี้หน้าของลุงพล นะ ก็มี นะครับ แกอยู่เฉยๆแกทำเฉยๆสร้างพญานาคแกเฉยๆ ก็ยังบอกว่า แกผิด นะ ทั้งที่คนตั้งใจทำดีคิดดีสร้างความดี แต่สิ่งที่มัน เกิดขึ้นกับลุงพล ผมเองที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลผมก็รับไม่ได้ ถ้าเกิดขึ้นกับตัวของผมอ่ะผมคงเป็นบ้าตายแล้ว
นี้ก่อนนะคะถึงจะออกมาชี้แจงแถลงไขออกมานะคะ
ไม่ทนเหมือนกับลุงพลหรอก เป็นประสาทแน่
วันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกแต่เพียงสั้นๆนะคะว่าผลการตรวจพิสูจน์ผ่านเครื่องจับเท็จ
นะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับ เข้าไปช่วยผมดูหน่อย
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
คลิปที่ผมสร้างขึ้นนะ เอฟ ซีลุงพล
ซึ่งก็มีการสอบปากคำนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล
ฝากขอความกรุณาเอฟซีลุงพลด้วยนะครับ
นางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตน
ช่วยกันเข้าไปดูคลิปนี้ให้เยอะๆนะครับ
รวมถึงครอบครัว
แล้วก็แชร์ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย นะ ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเรา เอฟ ซี ลุงพลจะต้องช่วยลุงพลเสียที ฝากขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเข้าไปดูคลิป วิดีโอของผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ